เบิร์กตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากนะครับ เนื่องจากราคาหุ้นร่วงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งเป็น หุ้นเทคโนโลยีนะครับ รวมถึงสถานการณ์ตอนนี้ศาลหรือว่าทางกฎหมายก็พยายามบีบคั้นนะครับ ที่จะทำให้ Facebook นะครับ ต้องอยู่ในสภาวะที่ต้อง หั่นบริษัทลงนะครับ แล้วก็ขายบริษัททิ้งนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กัน นี่ก็คือช่อง The Master C Channel นะครับ วันนี้ก็มาสู่ในหัวข้อของเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ เป็นข่าวในยามเช้านะครับของทุกๆวันเลยนะ ก็วันนี้นะครับผู้ก็มีการอัปเดตนิดหน่อยนะครับ สภาวะของ Facebook หรือ Mark Zuckerberg กำลังอยู่ในช่วงของวิกฤต อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ เนื่องจากโดนทางศาลเนี่ยนะครับ ก็ฟ้องนะครับ แล้วก็บริษัทต่างๆก็ฟ้อง Facebook นะครับ แล้วทำให้ Facebook เนี่ยมีราคาหุ้นของเทคโนโลยีหรือหุ้นของ Facebook เนี่ยนะครับ ลดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รวมถึง บริษัทต่างๆนะครับ หรือแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นเครือของ Facebook นะครับ ก็ต้องโดนหั่นนะครับ ขายหรือว่าแบ่งให้กับผู้อื่นนะครับ รายละเอียดเป็นรายเดียวเราไปดูต่อนะครับ เขาก็บอกว่า Facebook เนี่ยก็ถูกบังคับให้ขาย Instagram และ WhatsApp นะครับ หลังที่ Facebook ยื่นฟ้องเรื่องการผูกขาดทางธุรกิจราคาหุ้นถึงลบถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วในอาทิตย์นี้ราคาหุ้นของ Facebook ร่วงลงมา สองร้อยเก้าสิบ เหรียญ ลงมาเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ในอาทิตย์นี้ เพราะอะไรนะครับ อย่างแรก Facebook เนี่ยถูกฟ้องคดีผูกขาดทางธุรกิจนะครับ โดยคณะกรรมการการค้าของรัฐบาลกลางสหรัฐนะครับ หรือที่เรียกย่อตัวย่อว่า เอฟ ที ซี นะครับ และอัยการสูงสุดจาก สี่สิบหก ในสหรัฐนะครับ ก็พยายามบีบคั้นนะครับ ทางกฎหมายให้กับ Facebook นะครับ แล้วก็มีการยื่นฟ้องนะครับ จากรัฐต่างๆมากมายนะครับ เพื่อจะบีบให้ Facebook ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มาดูข้อที่สองกันก่อนนะครับ ข้อกล่าวหานะครับ มาจากการที่ Facebook นะครับ ใช้อำนาจธุรกิจ เข้าบีบและซื้อธุรกิจของคู่แข่งนะครับ ที่อาจเป็นภัยต่อบริษัทในอนาคต ตัวอย่างเช่นซื้อ Instagram นะครับ ในปี สองพันสิบสอง และ WhatsApp ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ เพื่อทำให้ Facebook เนี่ยสามารถเป็นเจ้าตลาดในโซเชียลมีเดียนะครับ ก็อันนี้ก็ เป็นมูลเหตุนะครับที่ฟ้อง แต่ว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องฟ้องอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามีบริษัทมากมายนะครับที่เป็นบริษัทขนาดยักษ์ก็พยายามที่จะเข้ามาซื้อธุรกิจสตาร์ทอัพบาง บาง บางชิ้นนะครับหรือบางบริษัทนะครับเพื่อจะ เพื่อจะลดกับคู่แข่งนะครับแต่ Facebook น่าจะเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชนและบริษัทข้ามชาตินะครับที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่มากและผลที่ตามมาก็คือว่า ทางคู่แข่งนะครับก็เป็น เป็นเป้าโจมตีของคู่แข่งนะครับทำให้คู่แข่งเนี่ยต้องหันมาโจมตี Facebook นะครับไม่ให้ Facebook เนี่ยเติบโตได้เร็ว มากขึ้นไปนะครับดูจากราคาหุ้น Facebook นะครับเมื่อปี สองพันสิบสอง มาถึงปีนี้ขึ้นแบบลิบลิ่วเลยนะครับไม่เห็นฝุ่นเลยเนี่ยครับเป็นเหตุที่ทำให้ Facebook เป็นเป้าสายตาของบริษัทเล็กๆต่างๆนะครับ และส่วนที่สามนะครับ Facebook ยังเคยเจรจาเข้าซื้อโซเชียลมีเดียคู่แข่งอย่าง Twitter ด้วยนะครับและ Snapchat นะครับอีกด้วยนะถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตามนะครับ Facebook ก็ พยายามที่จะล้มคู่แข่งทุกคนนะครับ แล้วก็อันที่สี่คือการกระทำของ Facebook ถูกมองจากศาลนะครับหรือ เอฟ ที ซี นะครับมองว่าเป็นการตั้งใจขัดขวางไม่ให้ธุรกิจขนาดเล็กสามารถโตขึ้นมาแทน Facebook ได้นะครับเป็นการลดการแข่งขันใน ในตลาดจนทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ ที่ต้องขายโฆษณาใน Facebook มีทางเลือกน้อยลงนะครับอันนี้เป็นผลด้วยนะครับเนื่องจาก Facebook นะครับไม่ค่อยให้การสนับสนุนนะครับคนที่เข้ามาใช้แพลตฟอร์ม Facebook มากเท่าไหร่นะครับคือว่า เหมือนกับไม่ให้เกียรติเท่าไหร่นะครับพอเวลาโฆษณาต่างๆนะครับหรือว่าคนที่เข้ามาโฆษณาใน Facebook นะครับก็อย่างที่ต้นปีนะครับก็มีบริษัทใหญ่ๆนะครับได้ออกมาแบน Facebook ต่างๆนะครับเนื่องจาก Facebook เนี่ยไม่ค่อยให้เครดิตนะครับแล้วก็พื้นที่โฆษณาสำหรับ สินค้ามากพอนะครับก็นี่เป็นเหตุด้วยนะครับที่ทำให้ Facebook เนี่ยต้องโดนขัดขวางนะครับ แล้วก็ส่วนที่ห้าคือ เอฟ ที ซี เอฟ ที ซี นะครับกล่าวว่าทาง Facebook มีความตั้งใจทำแบบนี้มาเป็นเวลาสิบปีแล้วนะครับและยื่นฟ้องขอให้ศาลสั่งให้ Facebook แยก ตัวเองนะครับออกจาก Instagram และ WhatsApp นะครับ ซึ่งอันที่หกนะคือแปลว่าทาง Facebook เนี่ย แพ้คดีนะครับอาจจะต้องขายกิจการทั้งคู่เนี่ยออกไปตอนนี้ผลออกมาแล้วคือ Facebook เนี่ยแพ้คดีนะครับแล้วสิ่งที่ต่อมานี่คือ Facebook จะต้องหั่นบริษัทนะครับแล้วก็หั่นแอปพลิเคชันลงนะครับขึ้นอยู่กับการจัดการของ Facebook ว่าตอนนี้เขาจะทำยังไงนะครับรวมถึง สิ่งต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับสภาวะของหุ้นพวกเทคโนโลยีหรือหุ้นเทคเนี่ยค่อนข้างสูงมากอย่าง SpaceX Tesla นะครับเราก็ Amazon นะครับ Walmart นะครับและก็มาถึงพี่ มาร์ค เซคเคิล เบิร์ก นะครับ Youtube หรืออะไรต่างๆนะครับเขากลัวว่านะครับตอนนี้นะกลัวว่าฟองสบู่จะแตกนะครับเพราะว่าหุ้นต่างๆหรือเงินทุนต่างๆไหลเข้าไปในที่ ในหุ้นของพวกเทคโนโลยีมากเกินไปนะครับเป็นเหตุที่ทำให้รัฐบาลนะครับต้องเข้ามาหยุดยั้งนะครับแล้วก็เข้ามา ตึงราคาของหุ้นเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้หุ้นเนี่ยมันถูกขายไปที่อื่นบ้างหรือเทไปที่อื่นบ้างนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุทางธุรกิจนะครับหรือว่าเป็นเหตุทาง ทาง ตัวหุ้นเองด้วยหรือคนหรือรัฐบาลต้องการที่จะไม่ให้ ประเทศนะครับเข้าสู่สภาวะ เศรษฐกิจนะครับที่ถดถอยลงนะครับแล้วก็รวมถึง ฟองสบู่แตกนะครับที่เกิดจะเกิดขึ้นในอนาคตฉะนั้นเรามานั่งลุ้นกันนะครับว่าอุตสาหกรรมพวกเทคโนโลยีในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอบคุณ ข้อความนะครับของทันโลกกับเทรด เค พี นะครับและวันนี้นะครับก็เป็นเวเป็นเวลาที่ดีนะครับผมจะทิ้งคำถามไว้สุดท้ายนะครับว่า Facebook นะครับโดน รัฐบาลของ โดน ศาล